โดนจิ้งจก ไม่อยากเล่าเลยทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมาก ถึงแม้ว่าแบบว่ามันจะไม่ได้มาโดนตัวหนูก็ตาม คือ วันนั้นกำลังเดินทางไปงาน trading ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนว่า หนูก็ ขอบคุณครับ แล้วหนูอ่ะก็แบบนึงนะทุกคน แล้วเหมือนหนูก็เลยแบบว่า ก็เดินทางนั่นแหละ แล้วแบบว่า ตอนแรกยังไม่ทันออกจากบ้านเลยค่ะ ก็ออกแล้วแต่ยังไม่ทันออกจากหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนว่าหนูอ่ะหันหลังให้กระจก ก็คุยกับคุณแม่อะไรอย่างงี้ หันมาอีกทีหนึ่งอะทุกคน หนูก็เจอจิ้งจกเกาะอยู่ตรงกระจก แล้วหนูอะตกใจนึกว่ามันอยู่ข้างใน แล้วก็เลยแบบ ถอยหลังอย่างไวเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่ แบบว่าเขาไม่กลัวจิ้งจก พี่คนนี้เขาไม่กลัวจิ้งจก เขาก็เลยแบบว่าดูให้ว่าจิ้งจกมันอยู่ข้างในข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันอยู่ข้างนอก ใช่ ก็เลยแบบว่าโอเค ก็โล่งใจไปหนึ่งเปราะ แต่ก็ยังกลัวอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบว่า มันชัดเจนมาก แล้วน้องก็ค่อนข้างที่จะสน แบบปีนไปแบบไต่ไปมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน จัดปัญหาก็สุดท้ายก็คือการขับรถ ให้เร็ว <laughs> เพื่อน้องจะได้ไปตามแรงลมอะไรอย่างงี้ โอชิจิ้งจกค่ะ งั้นเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ สรุปน้องปิวไหม สรุปก็คือตอนไปปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ น้องก็กระโดด ไปเลย กระโดดไปลงพื้นแล้วก็ปุ๊บไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย ส่งสเปรย์ไล่จิ้งจกให้ไหม ถ้าได้ก็ดีค่ะ <laughs> หนูก็คงจะแบบฉีดทั้งห้อง ฉีดไว้หน้าประตู เฮ้ยมีสเปรย์ตุ๊กกันตุ๊กแกไหมคะ น้องจิ้งจกได้ซีน ได้ซีนแต่ซีนแย่อะ น้องอะ อุ้ย จริงเหรอ ใช่คือคุณแม่หนูเคยบอกว่าแบบว่าพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีรังสีใช่ไหม แล้วก็ถ้ามันรู้ว่าเรากลัวมันก็จะแบบว่ามันก็จะเข้ามาหา แต่ถ้าแบบว่า เราไม่กลัวมันก็จะไม่ได้ทำอะไรเรา แต่หนูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ มันยากมากที่จะแบบไม่กลัวทุกคน เดี๋ยวพี่คณิงจัดการให้ <laughs> แต่พี่นิ้งไม่ได้อยู่กับหนูไงทุกคน เฮ้ยมันจะมีอันนี้ หนูนอนกับพี่นิ้งใช่ไหมแล้วเหมือนว่ามันมีลูกจิ้งจกอะอยู่ในห้องน้ำแต่ว่ามันอยู่ข้างในนะทุกคนแต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ม่านมุ้ง ม่านเอ๊ะ มันคล้ายๆมุ้งที่สามารถเลื่อนได้อะทุกคนหนูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอันนั้นใช่ไหมแบบมันอยู่ข้างในแต่มีอันนั้นกั้นอยู่อีกทีนึงประมาณอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้แล้วหนูอ่ะเห็นแล้วอ่ะตอนแรกอาบน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นแล้วก็แบบโอ้ทำไงดีอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบจ้องจ้องเลยแล้วก็อาบน้ำรีบอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็ออกไปใช่ไหมก็เลยบอกพี่นิ้งว่าพี่นิ้งหนูอ่ะเจอลูกจิ้งจกในห้องน้ำทำไงดี ด้วยความเป็นพี่คณิงพี่คณิงเลยบอกว่า มันน่ารักนะ <laughs> มันไม่เข้ามามันไม่มาหรอก อะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่นิ้งก็เดินไปดูให้นะก่อนที่จะบอกว่าแบบมันไม่มันน่าจะเข้ามาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่นิ้งก็ไปเดิน เดินไปดู แล้วหนูก็แบบว่าด้วยความที่พี่คณิงเขาอาจจะเซียนเรื่องจิ้งจกเพราะพี่นิ้งเขาไม่กลัวจิ้งจกอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าจิ้งจกมันน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็เลยแบบเชื่อใจและไว้ใจพี่นิ้ง แล้วก็วันต่อมาตอนเช้าหนูเข้าไปอาบน้ำหนูไม่เจอน้องแล้วทุกคนน้องหายไปไหนก็ไม่รู้ หนูก็แบบไม่กล้าหา ด้วยแล้วก็แบบอยากจะออกจากห้องน้ำให้ไวที่สุดก็เลยแบบรีบทำธุระนู่นนี่แล้วก็ออกไป จนมาตอนกลางคืนทุกคน หนูก็รู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ว่ามาแน่จิ้งจกมาแน่ก็เลยเหมือนว่าตอนนั้นพี่นิ้งไปไหนไม่แน่ใจ พี่นิ้งไปไหนไม่แน่ใจหนูจำไม่ได้ว่าพี่นิ้งไปไหนหรือว่าติดธุระอะไรสักอย่างนี่แหละแต่พี่นิ้งอยู่ในหอนี่แหละแล้วเหมือนว่าก็ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครก็เลยเดิน โทรไปหาแชมพูค่ะทุกคนแชมพูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าซูเปอร์ฮีโร่ของหนู ก็เลยโทรหาแชมพูว่าแบบแชมพูเมื่อวานเขาเจอจิ้งจกแล้วแบบว่า มันอยู่ข้างในแต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วเพราะเมื่อเช้าไม่เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็แชมพูก็เลยมาดูให้แล้วก็พอแชมพูเปิดไปปุ๊บแล้วก็แชมพูเขาน่าจะกลัวว่าแบบถ้าสมมติเปิดประตูค้างไว้อะไรเงี้ยแล้วแบบอะไรอย่างงี้มันอาจจะออกมาได้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแชมพูก็เลยเข้าไปปุ๊บแล้วแชมพูก็ปิดประตูสักพักนึงแชมพูก็ออกมาแล้วก็บอกว่าน้องพิมพ์มีทิชชู่ไหม น้องอยู่ตรงประตูนี้เลยหนูแบบโอ้แชมพูอย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับนะแล้วหนูก็แบบว่ายื่นทิชชู่ให้ใช่ไหมแล้วหนูก็วิ่งออกไปนอกห้องเลยค่ะทุกคนกลับมาอีกทีก็คือแชมพูแบบจับน้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยู่น้องอยู่ในทิชชู่นะแล้วแชมพูก็ซ่อนไว้ข้างหลังแล้วคือหนูกลัวมากทุกคนพี่นิ้งอะจังหวะนั้นคือพี่นิ้งขึ้นมาพอดีแล้วแบบโอ้มันเกิดเรื่องอะไรกับฉันอะไรอย่างนี้ แล้วแชมพูก็พาน้องไปปล่อย แล้วหนูก็เลยบ่นพี่นิ้งไม่เชิงบ่นแค่บอกพี่นิ้งเฉยๆว่าแบบเนี่ยพี่มันเข้ามาได้นะ อะไรอย่างงี้เฉยๆเล่าสู่กันฟังให้พี่นิ้งฟังว่า น้องมีความสามารถที่จะเข้า มุดผ่านมุ้งมาได้ พี่เนงน้องแชมพู <laughs> พี่น้องปราบจิ้งจก จริงสองคนนี้คือผู้มีพระคุณของหนู พี่คนนี้ก็จับจิ้งจกให้บ่อยแชมพูก็จับจิ้งจกให้ จริงๆพูดถึงจิ้งจก เคยมีครั้งหนึ่งจิ้งจกเหมือนตอนนั้นเป็น Big Cleaning Day ทุกคน แล้วแบบว่าจิ้งจกมันก็เข้าห้องอะไรอย่างนี้ แล้วแบบพวกหนูไม่เห็น ก็เก็บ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 กันไปใช่ไหมคะ แล้วเหมือนว่า ตรงลาตินนะทุกคน มันจะมี ของกองเหมือนตอนนั้นลาตินก็น่าจะเพิ่งย้ายมาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ของกองเต็ม เต็มพื้นไปหมดเลย เสร็จแล้วเหมือนพอหยิบ เอ๊ะจำไม่ได้แล้วคือเหตุการณ์มันนานมากแล้วทุกคน แต่จำได้แค่ว่าอีกทีหนึ่งอ่ะก็คือแบบเลื่อนดูแล้วแบบจิ้งจกมันตัวใหญ่มากแล้วมันก็วิ่งออกมา เสร็จแล้วหนูกับลาตินก็คือ แตกแบบว่า วิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยลาตินก็โดดขึ้นเตียงหนูก็วิ่งจะไปหน้าห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ กลัวคือกลัวกันทั้งคู่ทั้งหนูทั้งลาตินอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วก็เลยแบบว่าคิดว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าจับเองไม่ได้แน่นอน แล้วแบบถ้าปล่อยให้น้องอยู่ในห้องนี้ก็คงนอนที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน ก็เลย โทรหาพี่นิ้งค่ะ แล้วพี่นิ้งก็มาจับน้องไปอย่างง่ายดาย แต่เหมือนว่า คือหนูไม่เข้าใจว่า จิ้งจกแบบว่า คือมันสามารถเดินได้ด้วยทุกคน มันสามารถเดินบนดินแบบบนพื้นดินอะ <laughs> คือมันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน คือแบบว่าตัวมันแบนอะแล้วแบบว่ายิ่งมันเดินบนพื้นหญ้าพื้นดินอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้เรามองไม่เห็นน่ะ แล้วแบบ เสี่ยงต่อการโดนเกาะและโดนเหยียบมากเลยอะ ทุกคนพอจะนึกภาพออกใช่ไหม ทั้งหนูและลาตินแบบ วิ่งอะ <laughs> หนึ่งสองสามวิ่งอะไรอย่างเงี้ย